ตาย
เหลือบนป้อมคนเดียว
แตกหมด สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ช่อง Filter Gaming แกเกพีฟราย
วันนี้นะครับมีหลายกิจกรรมเลยนะครับ นี่ครับ top up สองเก้าเก้า รับ Booyah
เดนะคะ
รับท่าใหม่ไปเลยนะครับอ้าวรับไปก่อนเลยครับท่าใหม่ทีละอันนะวันนี้ในกิจกรรมจาก
นี่ด้วย
แล้วนี่ครับ top up สามเก้าเก้า รับชิ้นส่วนตัวละครใหม่นะครับ ตัวละครใหม่
แล้วก็ชุดตัวละครใหม่ด้วย
อ่าเดี๋ยวพาไปดูตัวละครใหม่ด้วยครับที่รับที่เขาให้รับเมื่อวานนะครับ ตัวได้มาแล้วนี่รับมาเมื่อวานไม่รับวันนี้นะ นี่ตัวละครใหม่
ครับ
อ๋อได้เลเวลเท่าไหร่นะ
เลเวลสอง
top up ได้ชิ้นส่วนมาด้วยนะน่าจะได้เลเวลเท่าไหร่ ห้า
ไม่ได้แค่เลเวลห้า
ก็อัพได้แค่เลเวลห้านะครับ ฟูลฟูล เอช พี ยี่สิบห้าหน่วยหลังสิ้นสุดการต่อสู้ โอ้เลเวลห้านะครับรีออนนี่เห็นไหมรีออนเขาเป็นนักบาสนะมีท่าเล่นบาสด้วย
นี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ท่าใหม่เป็นท่านี่หมุนบาสเป็นท่าของรีออนนะครับนี่ top up แค่อาสองร้อยเก้าสิบเก้าเพชรนะครับช่วยอีกทีนึง ท่าบาสตัวหน้าล็อบบี้เลยนี่
ฟึบ
เดาะบอลแล้วก็หมุนนี่ท่าของรีออนนะครับ ท่าประจำท่ารีออน
ครับ
แล้วก็มีอีกหนึ่งกิจกรรมครับหอคอย Booyah ไปดูหอคอย Booyah Day เลยนี่ครับชุดในตำนานครับ เต็มสุดกำลัง Booyah หอคอย Booyah ครับเปลี่ยนสีได้นะครับไปดูรายละเอียด นี่เปลี่ยนสีได้
แล้วก็มีท่าทางครับ
แล้วก็จะได้ท่ามาด้วยครับท่านี้
ท่านี้ที่เขาชอบเต้นในตอนปาร์ตี้กันนะเนี่ยอันนี้ปาร์ตี้จริงๆเลยเป็นไงเป็นไง
อืมแล้วก็คนอื่นจะเต้นตามด้วยนะแล้วก็ท่าอะไรอีก แล้วก็ท่า
เตะชกชก
เตะลูกบอล
นี่โอ้โหเตะ ทุกคนรู้ไหมว่าตัวละครเนี้ยมันเป็นตัวละครลีออนะเนี่ยเพราะมันดำแหละ
อืมแล้วก็ท่าเปิดตัวที่เตอร์ชอบ
แล้วก็ ตัว นี่เป็นไงบินมาตุ้ม
แล้วก็มีหนึ่งท่า
เป็นท่าตอนอย่างนี้นี่ข้างล่างครับทุกคนเห็นข้างล่างไหมข้างล่าง
อืมกะโหลก โอเคเนี่ยครับมาในกิจกรรมกาชาห้าเหรียญหนึ่งครั้งยี่สิบห้าเพชร ห้าครั้งหนึ่งร้อยเพชร
เนี่ยครับแล้วของรางวัลก็มีกระบองบูย่าแล้วก็ท่าเต้นแดน
เอาครั้งที่หนึ่ง
ร้อยเพชรโอ้ยโอ้ยด้วย โอ้ยโอ้ยได้
ได้เลยเยี่ยมครั้งแรกได้
ได้อันเดียวนะไม่ได้สองอัน
ครั้งที่สองไป
มังกรออกมาแล้ว ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ครับสาม ไม่ได้ครั้งที่ห้า
ไปเลย
ครั้งที่ห้า ได้
ได้ ได
เยี่ยม
้
ห้าหก ไม่ได้เจ็ด ไม่ได้
ไม่ได้
แปด
ก็ไม่ได้เก้า
เก้า
พันที่สิบได้แน่นอนพันเพชรขนาดนี้ต้องได้
สิบ
ต้องได้ต้องได้ที่ผมสิต้องได้เป็นไงโอ้โหไม่ได้ครับโอ้ก็ได้ผมไม่ได้
ไม่ได้ แย่จัง
นี่ไงบัตรปืนไม่ได้ก็ไม่ออกกดต่อครับรออะไร
ต่อไปสิบเอ็ดแล้วพันหนึ่งแล้วมามาครับไม่มา สิบสอง
สิบสองมาเลย โอ๊ย
ห้าสิบสองมาหนึ่ง สิบสาม หลักสิบแปด ไม่ได้ สิบเก้าไม่ได้ นี่สิบเก้ายี่สิบ
ฮะ
ยี่สิบ
ยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบเอ็ดแล้วเหรอ
โอ๊ยได้
ได้โอเคยี่สิบเอ็ดได้ เหลือครั้งเดียวนะครับเหลือครั้งเดียว ย่อยมาเถอะ
ถ้าย่อยถ้าย่อยครั้งนี้จะเป็นการย่อยที่ดีที่สุดที่ผมเคยย่อยมาแต่ก็ไม่ได้
มามา ไม่ได้ครับพี่น้อง
มันจะได้ยากเย็นในขนาดนี้เนี่ยเพชร
ยี่สิบสอง อ้าวมา
เฮ้ย
มาเยี่ยม
ได้ โอเคส่วนของทั้งหมดก็เอาเข้าเลยนะ
เข้าคลังไป โอเคก็ สองพันสองร้อย เพชรเนาะ
โอเครับตั้งแต่
รับ
น้ำแต่ของกากาก่อนเลย
รับ
แล้วก็ได้หินมาหินหนึ่ง
หิน หินก็เก็บไว้ไอวอลโชว์ไอวอลหน่อยไอวอลเท่
นี่ไอโวกระดาษ
กำแพงกำแพงศิลปะ
แล้วก็รางวัลเกี่ยวของเราให้นี่ให้ดูการประตัว
แล้วก็
นี่ ไม่
ชุดในตำนานนะครับ Booyah Day หอคอย
ไม่ใช่ได้
Booyah Day
ไม่ใช่ได้ง่ายๆนะครับชุดนี้
สองพันยี่สิบเอ็ดโอเคตกลงไปเลย โอเคเนี่ยครับก็มีห้าอย่าง
โอเคเดี๋ยวเราไปใส่กันก่อนนี่ครับดูใกล้ๆ ถ้ามาใส่กับเกาะทอง นี่
นี่ ดูเปลี่ยนสี นี่ครับ
น่าจะ
มีสีเหลืองสีม่วง
ฟ้าแล้วก็สีม่วงแล้วก็สีแดง
สีแดงชุดนี้ซ่อนกระเป๋าได้ นี่ครับท่าหมุนลูกบาสของลีออน โอเคเดี๋ยวไปลงแรงกันครับ
เฮ้ยข้างหน้าเรามี เอ็กซ์ เอ็ม แปด กับปืนพลาสมาติกกับปืนพลาสมา หรือเปล่าใช่ เอ็กซ์ เอ็ม แปด ข้างบนก็ประมาณพลาสมามั้ง อ๋อฟาร์มันเอ็ก เดี๋ยวคน แตกโชว์ท่าทางนี่ เอาไปน่าขยับนี่ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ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 นี่ไอ้มีคนอยู่นะ
ท่าหนึ่งท่าหนึ่ง
เฮ้ยเอามันเต้นมันเต้นยาวเลย
นี่ท่าหมุนลูกบาสของลีออน
มีคนดูตั้งสี่คนน่ะ ตอนนี้เราได้มาหนึ่งคิวแล้วก็พร้อมกับวีเจแล้วก็แม็กเจ็ดเออเดี๋ยวเดี๋ยวคน เอ้าทำไมมันวิ่งมาอย่างนี้โชว์ไปหนึ่งสเต็ป นี่นี่เป็นไงล่ะ ท่านี้มีหนึ่งทีฟุบฟุบ
เล่นบาสของลีออน นี่ตัวละครใหม่
นี่แล้วก็พร้อมกับโครงกระดูก
เรื่องมันเพิ่มมาด้วยเนี่ย ยี่สิบ เอช พี
อันนี้ จริงเหรอ
อืมสองร้อยยี่เลือดเตอร์
อันนี้ไม่ได้ยินเสียงคนไหมเฮ้ยเนี่ย
นี่ไง โดนล่อชาร์จเลย เอาระวังระวัง
แป๊บ
เกือบเออโชว์ท่าวันนี้ก็ได้ ไปตรงแหลมสุดนู่นเลย
นี่
นี่ท่าใหม่นะอย่างเท่ แล้วก็โชว์ท่า
นี่บอล
ดอกบาสลีออนดอกบาสนี่
อันนี้ทุกคนรีบอลที่ใส่ชุดบูย่าอยู่ก็มาครับ
ลีออนลีออนตัวละครใหม่
ลีออนที่ชื่อคุณคนหน้าเหมือนชื่อนี้เหมือนมีคนเอาไปใช้เป็นนักเกมเลย โอ้โหตรงนั้นมีคน มันไม่ยิงเรา โอเคมันไม่ยิงเราจากวันนี้เราไปเลย โอเค
โอ้มันอยู่ตรงนั้นสองตัวมันบวกกัน
ทำอย่างนี้ดีกว่ายิงดีนิดนึง โอเค ดีแล้ว
อ้าวมาไล่บ้านเฉย
มันไม่สน
มันบวกกันอยู่ข้างบนสองคน
ไอ้ตรงนั้นตรงโลกตรงนั้นตรงโลกตายไปไป
อ้าวไม่ตายอ่ะ
ตาย
เดี๋ยวมันป้อมคนเดียว
แตกหมด
โอเคโชว์ท่าไม่ทันละ
นี่เอาบูย่าก่อนแล้วกันนี่ นี่บูย่าจริง น่าจะขึ้นสี่พันแล้วมั้งเตอร์เนี่ย น่าจะขึ้นเอกก็ประมาณนี้สำหรับ
ใหม่นะครับชุดในตำนานหอคอย Booyah Day สองพันยี่สิบเอ็ด
นะครับ
กับ ท่าทางใหม่ครับท่าของลีออนอาโชว์ท้ายทีนึง
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
สอง บอล นี
ฟึบฟึบ
่ท่าเล่นบาส
เป็นไงล่ะ
นี่เอาหมุนตัวหน่อยท่าหมุนตัว
เข้าร่วมสมรภูมิ
เปิดภาพชอบที่สุดเลย
นี่ฮิปฮอปครับท่าฮิปฮอป
ผมชอบท่านี้เลยภาพขอบนี่นี่นี่สเต็ปดีเป็นไงนี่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 ผมชอบตอนจบดีนะ
อ้าวใครชอบก็
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดติดตามสวัสดีเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ